บ่ลืมดอก
เอาพ่อถือ
เอาปูใบตอง
เอาปูใบตอง
ปูเอามาทำการแสดง
เอามา บ่ทันเพิ่นนี่
บ่ได้เอามาเอาแต่
ตองใส่ถุงยางเลย
นี่เด้นี่เด้บ่อึดบ่อึด
แต่บนนั้นน่ะเลี้ยง แม่อุตส่าห์พับแต่ถุงไว้ให้
แสดงว่าตั้งใจ
เอาไม่เสียตัวกับตาแล้วผิดที่
ผมจะคนกิ้งดีกว่า
แม่ลูกก็จะบอกว่าขาต้อง
อีหลีเลยคนเนี่ย
ยิ่งลูกส่วนสั้นจากลาก
ก็เป็นสั้น
ได้ยินเหรอ
ขนาดปูนี่คนที่ลูกแม่เว้ย
ลูกหลานเอาเขามาส่งแล้ว
ว่าเทียนมันนั่นน่ะเหรอ
เทียนบ่ได้เอามา
เทียนก็ไม่เทียนน้ำเด้ออย่างละคู่คนละคู่
โอ้ยคนที่ลูกมันเนี่ยเท่าอยู่
แม่ลูกก็ว่าแม่
เพิ่งเวง
แล้วป้า
เอาได้ไว้ได้
สัมผัสได้ดิหนู
สัมผัสได้ ลุงสัมผัสได้
เอา
คนที่
ยายพรไปเทียน ไปเทียนใหญ่สิ ไปเทียนเล็กก็ได้
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
บ่หมดง่ายๆเด้ หลายอย่างเดี๋ยวก่อน
พ่อนั่น
เขาเผยแล้วก็ต้องไปจุดเทียน
พ่อเขาอันใดแน่ที่เขาเอาไปอันนั้น ใส่อันผ้าเข่าแม่
เอาเขาไงกับมิตรปลากับแก้วกับเขานั่นล่ะหนู
บ่ใส่ผ้าเข่าแม่เอาผ้าเข่าใหญ่เด้
เอาเขาไงหนูไปถ้าเขาน้อยมามาบ่
ผ้าเข่าหน่อยไอเอาไปใส่นี่นี่นั่นคนว่าเอาไปใส่นั่น
เอาไปใส่ขันกระยองเขาเอาออกสลากตัวหลา
ใส่เนี่ยผ้าเขาน้อยผ้าเขาน้อยเอามาหาผ้าเขาไปหมากพวกบุรีอย่างเอาแต่ในถุง
มาหมดพี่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 มาหาช่วยกันนี่พี่บ่อึด
โมเมนคนละอัน ที่อันฝอยๆ
ยังละบัดนี้เดียว
แม่ว่าหมากไม้เอาไปให้พุ่นมันถึงแล้วใส่มาน้ำกัน
ก็ใส่มาน้ำกันนั่นแหละ
เสียเอาหนูเสีย
ก็ได้มันอยู่ได้หันละ
นี่ล่ะ
บ่ได้เอามาบ่มี
นี่ละแกออกแล้วอยู่หันมัน เป็นใต้ขี้เกียจบ่ล่ะ
พี่ใหม่คือไปเอาของเธอให้แน่เจ้าค่ะ
เป็นหยัง
อันที่พ่อเอาใส่
มีห่อเดียวกับห่อเป็นฝอยๆนี่แม่
แต่ห่อคันนั่นไงล่ะแม่ว่าแม่ใส่ตั้งหากแล้ว
อันนี้ใส่
ถวายผ้าตัวเนาะห่อน้อยกันนี่ล่ะมีห่อ
อันนี้เราห่อเขาน้อย
เออกันนี่ห่อเขาหน่อย
แม่มันมีหัวหนึงอยู่แต่ละเฮ็ดแม่
น่าลืมเกี่ยว
พ่อมันมีห่อนึงที่หนูใส่แบบนี้รวม
นี่มันเล่มเขาอันนั้น
มันเอาผ้าไหนไป
เมื่อของแม่
นี่ดีห่อนี่ดี
ผลหมากลากไม้นี่อย่างนี้
นี่ห่อแบบนี้
กันกับพี่กันกับข้าวสากนี่ล่ะ เขามีหยังกินเขามาให้หมู่คนกินย่ำมาหา
เสีย คนมาจากอยู่เหมือนกันนะ
ไปมือกล้องมือกล้อง
ซ่อนอยู่เด้อ อันนี้เนี่ย
ปิดปิด
จะได้เป็นของหวานเต็มเอาคือล้นแท้
ไอ้มามันได้หมดทุกคน
ปิดเองปิดเอง
ไอ้พุ่นมันได้หมดทุกคนให้ได้แม่น้ำบ่เอาลายนอนลายนอน
หน่อยจะล้าง
ไปทางพี่ ได้แม่น้ำ
ลายนอน
มีลายตั้งกับลายยืน ลายนอน
ลายนอนชอบท่านอน
เอาลายยาวบางทีไหม
ไม่ชอบท่านอน เออไปถ่ายทางน้ำพ่อน้ำมันนี่ไปถ่ายทางน้ำพ่อน้ำหนึ่งเพื่อนน่ะ ไปถ่ายทางหลานเนี่ยเจ้าก็ได้เดี๋ยวจะมาเรียกปาก
โอ้นั่งเก็บเกียบอยู่แล้ว แม่น้ำนี่ยังมื้อนี้เดี๋ยวหนูเอาไปแม่นี่
เออยังมันต่ำไม่พอให้ยัง
แก้วบักย่างแซ่บปลาก็แซ่บ
กินบ่มาน้ำกันก็ได้เด้อเอิ้นผู้เพียน
ลูกเต้าก็ไปอยู่หรอก ว่างก็ไปไงเด้อ
ให้ไปจุดเทียนมันยัง
นี่เด้
เอา เอามีแล้วเทียนก็มีแล้วเอา
แต่ว่าได้เฮ็ดเลย
บ่ได้เฮ็ดหมู่นี่ก็ว่าแต่หนึ่งที่เอาแต่ปลาไปธรรมดาก็ได้ดอก
คำบอนคำบอนก็ได้ทำกันนี่นะ ไปตั้งตู้ไว้โลก
รับเก็บน้ำบ่เพิ่น น้ำอันนี้
เออน้ำเอาไปยายแม่ลูกเอาข้าวสารเอาไปยายเห็นบ่ผมผู้ยายหรอก
เนี่ยมาว่างเลยค่ะ ยายออกจากกระตั้ง ยายก็เพื่อนเนี่ย
บ่แก้บ่แก้ เอาออกเอาออกจังซั่นแม่จังเพิ่นเอาออก
โอ้ยอย่าแม่นเอิ้นไม่ไงแดงขึ้น โอ้มันตายหมดแล้วเนาะมันนี่ลืมมาไม่ไงแดงมาทั้งตาย
แดงผู้เดียว
เออขอโทษขอประทานอภัยเด้อ
โอ้ยหอยไว้นี่ว่างไว้มันจ้องว่าง
แป้ง
เอาว่างไว้ถุงอ่ะหนู
เที่ยวกับเจ๊แซ่บปิ้งปลากับปิ้งปลากับอบบักย่าง
ยายมาแล้วขึ้นไปเถอะไป
ไปถึงไป
เอาน้ำมันเลยอยู่
อยากไปอยากเลยไปอยาก
น้ำให้ยายหน่อย
อยากแก้วอยากก้อนที่ชื่อเดียนไปก็อีกกันไม่อยากไป คนจะกินเขาไปเบียร์ ว่าน้ำแดงๆเป็นตลาดเขตที่น้ำสบายเป็นตลาด
มีน้อยมีสปายมีเบียร์ด้วย
โอ้ย โอ้ย จุดก่อน จุดเทียนเอ็นไปท่อง
เขาถือลอตเตอรี่ก็ถือคัดถือแน่นอนที่ใบ 999 7
60 ล้าน
มันต้นเรียกอะไรมันเลยออก
โจมาให้ยายหน่อย
สองแม่ดูแล้วหักบ่28
เลขบ่หมุนเลขบ่หมุน แต่มือนอนหนูเลขบ่หมุน
จ้ะ นี่พี่ใหม่จุดธูปมองนี่ได้นี่ จุดธูปน้ำแน่ เออจุดธูปแน่
เขานั่นถือ10ใบเนาะ
เออ
จะได้ก็มาเขาดอกไม้ก็ไปสู่ใบเฮาเพราะว่าเฮาก็ต้องมีความหวังเฮาก็สิอยู่ได้
ถือ10ใบเนาะเขาสิซื้อเลขไทยแต่ว่าเราบังเอิญไปถือรางวัลไง
ว่าสิถือมันบ่ยากดอกตัดไป
เอิ้นเอาเดินทางพุ่น
บางครอบครัวครับพวกที่เขาถือรางวัลที่หนึ่งนี่เขาไม่ได้ตั้งใจซื้อหรอกเขาไม่ได้ซื้อเลขไทย เพราะว่าข้างหน้ามันเคยบอกกินต่อหรอกเพราะว่าเขาคิดว่าเลขมันออกกันเลยครับ
โอ้ยจักใบจังหลายใบทะเบียนรถนี่สองใบ
บ่เฝ้าดอก เพราะว่าตัวหลวงพ่อนี่สันเขาแล้ว
เอาอย่าให้กลัวนี่นะยังไม่ได้นะ
กินแล้วแล้ว
ไปกัน
เจ้าที่เจ้าทางก็ไปบอกให้คนตกซะเด้อบัดนี้สิได้เกี่ยวเขา
ซื้อ 18 ก็ออก 98
ซื้อ
มา 600
7 ซื้อ 92
ข่อยย่านเขาว่าข่อยไปเลี้ยงหัว ข่อยก็เลยซื้อ
ลูกหลานเฮาก็มายายให้พ่อให้แม่ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ละฮ่ม แต่ละฮ่ม ประเพณีอีสานบ้านเฮา บุญข้าวสาก